เจิ้ง มึงลืมน้ำฝนได้ยังวะ
แล้วมึงลืมน้ำหวานได้แล้วบ่
ห่า กูถามมึงมึงบ่ตอบกู เสือกย้อนกูเสย
มึงฟังเด้อ คนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อที่จะตามหาเขา แต่ว่าคนบางคนใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อที่จะลืมเขา แล้วมึงสิให้กูคิดจั่งใด
ถ้าเขากลับมา มึงสิว่าจั่งใด
ช่างมันเถาะ เออ แล้วหนังมึงเด้ ว่าจั่งใด
ก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใด งบก็บ่มี คนก็จักสิหามาแต่ไส สิหาไผมาเล่น บ่มีเงินไปจ้างเขา มันก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ
เออ คันซั้นมึง เอาไปลองชวนบักตีบ่
เออว่ะ ลองชวนบักตีปะ ชวนบักตี ไปติล่ะ ไป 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 โอ้ย